ครับ สวัสดีครับ ผมช่างทองนะครับ วันนี้ช่างทองมีข่าวดีมาบอก FC ทุกคนนะครับ รีบดูก่อนโดนลบนะครับ รีบดูก่อน 4 ปีนะครับ 4 ปีคืออะไรโดนลบคืออะไรนะครับ วันนี้นะครับช่างทองมีความฝันร่วมกันกับ FC นะครับ คือความฝันของช่างทองที่เริ่มมาทำงานช่างครั้งแรกนะครับ ฝันว่าอยากเปิดร้านนะครับ อยากเปิดร้านแล้วก็อยากมีรถแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ช่างทองเปิดร้านมีรถ ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีครอบครัวมีลูกนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จอีกนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามีความฝันร่วมกันนะครับว่า อยากจะสร้างอู่นะครับ ผมอยากจะสร้างอู่เพื่อรองรับ FC นะครับ เพื่อให้ FC ได้มาเรียนรู้นะครับ ก็ตอนนี้ช่างทองก็ ขาดทุนทรัพย์นะครับ ขาดงบประมาณนะครับ อยากให้ FC มาช่วยสนับสนุนนะครับ
ฝันที่สอง
นี่นะครับก็คือเป็นฝันที่2นะครับ ฝันร่วมกันนะครับ ก็คือสนับสนุนสบู่คนละ1ก้อนนะครับ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นนะครับ เพื่อให้ฝันนี้ประสบผลสำเร็จนะครับ ระยะเวลาที่ตั้งโครงการนี้ไว้นะครับ จะเป็นผู้สร้างผู้ให้ผู้รับนะครับ โครงการนี้นะครับ ช่วยอุดหนุนนะครับ 1-4 ปีนะครับ งบประมาณก็ 500,000 ถึง 1 ล้านนะครับ เริ่มต้นไว้นะครับ ก็อยากให้ FC มาช่วยสนับสนุนนะครับ แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะช่วยสนับสนุนนะครับ สั่งสบู่ไปรีวิวไปใช้กันเยอะๆนะครับ เพื่อสานฝันนะครับ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมเป็นจุดกลางจุดเชื่อมนะครับ เพื่อเป็นผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างก็คือสร้างงานสร้างอาชีพสร้างแรงจูงใจนะครับ ผู้ให้ก็คือให้สิ่งต่างๆ ให้ที่ปรึกษานะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ผู้รับก็คือรับแต่สิ่งดีๆนะครับ รับสบู่ไปใช้นะครับ แล้ววันข้างหน้าก็ดีต่อตัวเองและสังคมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ระยะเวลา 1-4 ปีนะครับ ที่ตั้งไว้นะครับ ช่างทองก็เป็นฝันร่วมกันนะครับ เป็นฝันที่ใหญ่นะครับ โปรเจกต์ที่ใหญ่นะครับ เงินงบประมาณที่ตั้งไว้ก็ไม่ได้เยอะนะครับ
FC
ก็อยากขอบคุณ FC นะครับ ที่สนับสนุนกันมายาวนานนะครับ ทั้ง 119,000 กว่าท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนนะครับ อย่าไป คิดเรื่องอื่นนะครับ อยากให้คิดเรื่องว่าแบรนด์แล้วก็จุดศูนย์กลางที่เราจะมาเชื่อมต่อกันนะครับ ครับผมก็ ส่วน ไลน์ข้อความนะครับ ตอนนี้เต็มนะครับ ช่างทองก็จะลบนะครับสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วไม่มีการตอบรับใด ๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากให้ลบก็ ทักท้วงไว้ก่อนได้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากกดสั่งซื้อสบู่กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมศูนย์กลางในวันข้างหน้านะครับ1 ทศวรรษเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นที่พักใจที่พักกายในวันอนาคตก็ได้นะครับ ถ้าเรามาสร้างร่วมกันไว้นะครับ แต่ถ้าเรา คิดว่ามันไม่สำคัญมันก็จะ กลายเป็นว่าเราจะไม่มีจุดศูนย์รวมตรงนี้นะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากสั่งสบู่ไปใช้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ส่วนเมียช่างก็เป็นแอดมินนะครับ นี่ก็คอยดูแลเรื่องเสียงเรื่องกล้องนะครับครับ
สวัสดีค่ะค่ะ ก็เมียช่างขอพูดนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆฝันเนี้ยเป็นฝันของ
สวัสดีครับ
FC โดยตรงเลยนะคะเพราะว่าเมียช่างอ่ะเป็นคนอ่านคอมเมนต์เป็นคนอ่านข้อความที่ทักมาก็จะถามว่า รับสอนไหมนะคะเนาะนี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของฝันต่อไปของช่างทองนะคะตอนนี้คือช่างทองพอเพียงคือมาเกินฝันแล้วค่ะได้มาทำช่อง YouTube ได้เป็นยูทูบเบอร์นี่คือเกินฝันเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำช่องนะคะเพราะฉะนั้นน่ะความฝันเราอ่ะจอดแล้วจบแล้วนะคะต่อไปเป็นสานฝันร่วมกันกับทุกคนนะคะทุกคนที่อยากมาเรียนทุกคนที่อยากมาขอความรู้นะคะก็คือช่างทองต้องมีทุนทรัพย์เมียช่างก็เลย คิดว่าจะทำยังไงดีนะคะเพราะว่าเราก็ไม่มีเงินพูดตรงๆที่จะไปซื้อที่ไปปลูกอู่ใหญ่ๆเพื่อรองรับคนครั้งละ 10-20 คนเพื่อมาสอนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยทำแบรนด์สบู่นะคะเพื่อให้ทุกคนสนับสนุนนะคะกำไรส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้กองกลางเลยเพื่อเปิดอู่เพื่อซื้อที่นะคะต้นทุนที่ช่างทองบอกนะคะก็ทั้งหมดคือ 500,000 ถึง 1 ล้านซื้อที่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลูกอู่ครึ่งหนึ่งนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มีอู่ด้วยเงินก้อนนี้ใน4ปีนี้นะคะทุกคนที่บอกว่าอยากเรียนกับช่างทองจะได้มาเรียนแน่นอนค่ะทุกคนนะคะเมียช่างพูดได้เลยว่าทุกคนเพราะช่างทองสอนในช่อง YouTube นะคะแล้วก็ คือช่างทองให้อยู่แล้วเป็นผู้ให้มาตลอดแล้วก็จะให้อีกตลอดไปเพราะฉะนั้นแต่การให้เราก็ต้องมีทุนนะคะแต่ตอนนี้เราไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยอยากให้ทุกคนสนับสนุนสบู่นะคะอย่าไปคิดว่าเป็นการขายสบู่ค่ะต้องคิดว่าเป็นการสนับสนุนเสริมสมทบทุนเพื่อสร้างฝันทุกๆคนให้เป็นจริงนะคะส่วนไลน์เมียช่างขออนุญาตคุยนิดนึงเรื่องไลน์นะคะถ้าใครที่ไม่ได้ทักมานานนะคะไม่ได้ติดต่อกันนานตอนนี้ขอลบไลน์นะคะแล้วก็จะส่งคลิปนี้ให้ทุกคนอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้องลบนะคะเพราะเพื่อนใหม่ทักไม่ได้นะคะลูกค้าใหม่ทักไม่ได้คนที่มีปัญหาใหม่ๆทักไม่ได้เลยเพราะว่าไลน์เมียช่างเต็มนะคะตอนนี้ 5,000 กว่าท่านซึ่ง บางท่านคุยแล้วแก้ปัญหาให้แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยอะค่ะเนาะซึ่งเมียช่างทักตั้งแต่ทำช่องมาค่ะทักมาก็คือก็ยังอยู่เมียช่างจะเพิ่มทุกคนนะคะไม่เคยคุยแล้วไม่เคยที่จะไม่เพิ่มไลน์ใครเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยเต็มก็ต้องขออนุญาตลบเพื่อให้คนที่มีปัญหาท่านใหม่ๆเขาได้เข้ามาปรึกษาปัญหาได้นะคะส่วนไลน์จะอ่านนะคะอ่านทุกไลน์นะคะแต่ว่ารอหน่อยนะคะเพราะว่าเรามีกันแค่2คนไม่ได้มีแอดมินไม่ได้มีลูกน้องนะคะทำงานเหมือนกันนะคะมีกันแค่นี้ทำกันแค่นี้มาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจก็กราบขอบคุณมากๆใครที่ไม่เข้าใจเมียช่างต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครับก็ ขอบคุณนะครับ
ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ไม่ได้อ่านไลน์เนาะแต่ก็จะพยายามให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจก็ประมาณนี้ค่ะใครฟังจนจบก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สบู่เมียช่างนะคะ ใช้ยังสั่งเลยนะคะ เป็นสบู่เมียช่างสบู่มะขามกับสบู่ส้ม ตัวนี้จะผลัดเซลล์ผิวให้หน้าใสขึ้นใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายซื้อเป็นของฝากของขวัญได้นะคะ คุณพ่อ 85 ก็ยังใช้เลยนะคะ พ่อเมียช่างก็ใช้นะ โอเค ซื้อเป็นของฝากของขวัญได้นะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วจะซื้อไปให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ สั่งได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์เมียช่างจะมีลิงก์ให้กดนะคะ หรือไม่ก็ไปที่แอปส้มแอปดำนะคะ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะพิมพ์คำว่าสบู่เมียช่างนะคะ จะขึ้นเลยนะคะ ขึ้นเลยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวของแท้ตัวก้อนนะคะ ก้อนสบู่จะปั๊มชื่อเมียช่างด้วยนะคะเนาะใครที่ซื้อไปใช้แล้วอย่าลืมรีวิวด้วยนะคะ ใช้ดีบอกต่อจ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ